เราได้บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้วต่อจากนี้ไปตั้งใจให้แน่แนว่วมุ่งตรงต่อนนทางพระนิพพานกันทุกทุกคนนะลูกนะให้นั่งคัดสมาธิโดยเอาขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวาจรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้ายวางไว้บนหน้าตักพอสบายสบายหลับตาของเราเบาๆค่อนลูกพอสบายสบายคล้ายๆกับตอนที่เราใกล้จะหลับอย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะแล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบานให้แจ่มชื่นให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใสใคร้กังวลในทุกสิ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามให้ปลดให้ปล่อยให้วางทำใจให้ว่างๆนะจ๊ะ คราวนี้เราก็ามาสมมุติว่าภายในร่างกายของเรานะปราศจากอวัยวะสมมุติว่าไม่มีปอดตับม,ามา้ามไตหัวใจเป็นต้นให้เป็นที่โลง่งว่างเป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงกลวงภายในคล้ายๆต่อแก้ว ท่อเพชรใสใสสมมติให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นพโพรงเป็นที่ลงโลกว,ว่างกลวงภายในใคล้ายๆท่อแก้วท่อเพชรใสใสคราวนี้ละกันนึกถึงคำสอน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้คนพบวิชาธรรมกายที่ท่านสรุปคำสอนธรรมะปฏิบัติเอาไว้ว่าหยุดเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องต้นจนกระทั่งเป็นพระอรหันต์เราจะเห็นได้ว่าตั้งแต่เบื้องต้น จนกระทั่งถึงจุดหมายปลายทางนั้นนะไม่ได้ทำอย่างอื่นเลยหยุดอย่างเดียวเท่านั้นแหละหยุดอย่างเดียวคืออาจใจที่แวบ,บไปแวบ,บมานั้นนะมาหยุดนิ่งๆอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจซึ่งอยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือตรงนี้แหละเรเบิร์าฐานที่เจ็ดให้เอาใจที่แวบ,บไปแวบ,บมาคิดไปในเรื่องคราวต่างๆนะมาหยุดนิ่งๆอยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดโดยมี เรื่องหมายที่ใสสะอาดบริสุทธิ์ประดุดเพชรลูกที่เจริไในแล้วไม่มีตำหนิกลมรอบตัวโตตะกะาแก้วตาของเราคือประมาณปลายนิ้วก้อยหรือปลายนิ้วนางนิ้วกลางเป็นต้นให้เครื่องหมายนี้นะเป็นหลักที่ยึด ที่เกาะของใจเราใจจะได้ไม่สัดสายไปคิดเรื่องอื่นเรื่องคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องครอบครัวเป็นต้นใจจะได้มาอยู่ในตัวซึ่งเป็นที่ตั้งดังเดิมของใจอย่างถาวรใจจะได้กลับมาหยุดมาน,นิ่ง พอหยุดนี่แหละจะเป็นตัวสำเร็จทำให้เราสมปรารถนานทุกสิ่งสิ่งที่เราปรารถนานั้นนะะคือความสุขที่แท้จริงเราอยากจะเจอความสุขที่แท้จริงไม่ว่าเราจะปรารถนาอะไรก็าตามในเบื้องต้นอาจจะหลากหลาย แต่ตอนปลายนั้นน่ะต้องการความสุขที่แท้จริงอยากได้ที่อยากได้บ้านอยากได้ครอบครัวที่อบอุ่นอยากได้รถได้ยวดยานพาหนะอยากได้แหวนใน้สอยได้เครื่องประดับอยากได้เงินได้ทองอยากได้ยศ อยากได้ตำแหน่งอยากมีอำนาจวาสนาอยากมีบริวารมีพวกพวก้องนี่คือเบื้องต้นที่เราอยากมีอยากได้อยากเป็นแต่ตอนสุดท้ายไอ้ที่อยากอย่างนี้ก็เพราะว่าอยากสะสมอยากแล้วเราไม่มีความสุขคืออยากได้ความสุขโดยผ่าน คนสัตว์สิ่งของเป็นต้นตอนสุดท้ายคือต้องการความสุขนั่นเองอยากมีเงินก็เพราะอยากจะมีความสุขคิดว่ามีเงินแล้วเนี่ยซื้อความสุขได้อยากได้ยศได้ตำแหน่งคิดว่ามีแล้วเนี่ยจะทำให้เรามีความสุขเห็นไหมจ๊ะความสุขคือสุดยอดแห่งความปรารถนาของสรรพสัตว์นะไม่ใช่เฉพาะมนุษย สัตว์เนี่ยกินก็อยากกินอยากมีความสุขมีคู่ก็อยากจะมีอย่างมีความสุขแม้จะเจ็บจะป่วยก็อยากจะป่วยอย่างมีความสุขตายก็อยากตายอย่างมีความสุขตายไปแล้วเนี่ยก็อยากจะไปอยู่ในที่ที่มีความสุขสุขทั้งนั้นเลยคือสุดยอดแห่งความปรารถนา ของสรรพสัตว์ทั้งหลายสุขที่แท้จริงนะมนุษย์ยังไม่เคยเจอเจอแต่สุขกำมลอนะยังเป็นของเทียมอยู่แต่สุขที่แท้จริงนะี่แหละอยู่ที่หยุดเกิดนิ่งอารมณ์ประชุมตรงน,นี้แหละเพราะฉะนั้นหยุดเป็นตัวสำเร็จทำให้เราสมหวังดังใจในทุกสิ่ง พอถึงแล้วยหยุดได้แล้วเนี่ยไอ้ความปรารถนาอะไรต่งางๆก็ลดน้อยถอยลงไปพอเขาถึงพระรัตนาตรัยในตัวไม่อยากได้อะไรเลยอยากจะเรียนรู้ความจริงของชีวิตของสรรพสัตว์และสรรพสิ่งทั้งหลายอยากหลุดอยากพ้นจากกิเลสจากอาสวะ อยากไปนิพพานอยากไปสู่ที่สุดแห่งธรรมมันจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นหยุดนี่แหละเป็นตัวสำเร็จตั้งแต่เบื้องตน้นจนกระทั่งเป็นพระอาหารหันต์แต่เราจับหลักได้อย่างนี้นะ่ะจะเห็นว่ามันไม่ยากหรือยากพอสู้ฝึกใจให้หยุดนิ่งอยู่ กับเนื้อกับตัวโดยเฉพาะที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดให้ใจมาหยุดมันนิ่งอยู่ที่ตรงนี้ฝนะึกหยุดฝึกนิ่งประคองใจไปได้บริกรรมภาวนาสัมมาอารหังเรื่อยไปเลยประคองไปสัมมาอารหังไปกี่สิบกี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ได้ ภาวนาไปคาตรึกนึกถึงดวงใสใจยอยู่ยุดในกลางดวงใส่ใสใหญ่เผลอจากสองอย่างนี้นะจ๊ะอย่าเผลอจากบริกรรมทั้งสองถ้าเผลอแล้วเนะี่ยใจมันไม่หยุดแต่ถ้าไม่เผลอใจจะหยุดจะนิ่งนิ่งอยู่ในกลางกาย พอใจหยุดถูกส่วนเข้านะ่มันก็จะทิ้งคำภาวนาไปจะตกสูนวุบลงไปเลยไปฐานที่หกถึงอยู่ระดับเดียกสะดือหางจากฐานที่เจ็ดสองนิ้วมือพยโยกอดวงทรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์อยาลอยขึ้นมา เป็นดวงที่ใสบริสุทธิ์โตเทกับฟองไข่แดงของไก่สุกใสทีเดียวนะจ๊ะบังเกิดขึ้นที่ตรงนี้แหละตรงฐานที่เจ็ดดวงนี้พระเดชพระคุณหลวงปู่ผู้ค้นพบวิชาธรรมกายถ้าเรียกว่าดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานหรือดวงปฐมมรรค พได้ดวงนี้แล้วง่ายแล้วการที่จะไปสู่อายตนาิพพานี่ไปถูกแล้วเพราะทางไปสู่นะั้นมันมีทางเดียวเป็นทางสายกลางภายในจะเริ่มต้นจากกลางดวงปฐมมรรคนั่นแหละทางเอกสายเดียวไม่มีสองทาง เพราะว่ามีทางเดียวนี่แหละจึงเรียกว่ามันง่ายหรือยากพอสู้นี่มันง่ายไหมแจะเพราะมันทางเดียวถ้ามีใครมาชี้เราบอกว่าไปทางนี้ทางเดียวเนี่ยเรามมนจะไปผิดทางได้อย่างไรออกไปทางนั้นปลายทางก็คือจุดหมายที่เราต้องการนี่ ไม่มีใครชี้ใครแนะอย่างนี้นอกจากพระสมมอสมุติเจา้าชี่ยวทางสายกลางแต่มาชี้ชัดชัดเจนขึ้นในยุคข,ของเราก็คือพระเด็พระคุณหลวงปู่พระมงคลเทพบุญนีสดจันทสโรผู้คนพบวิชาธรรมกายนี่แหละเพราะฉะนั้นได้ดวงใสแล้วก็ง่ายแล้วแหละ ไม่มีผิดทางเพราะทางเอกมีสายเดียวอยู่กลางดวงนี่ท่านบอกหมดเลยบายุดถูกส่วนตกศูนย์ปฐมมรรคัเกิดไปสู่อยนายตนนนิพพานในเส้นทางสายกลางซึ่งอยู่กลางดวงปฐมมรมคัเห็นไ้เจ้าว่ามันง่ายละ ใจก็จะนิ่งแน่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวขอประทูกส่วนเข้าเดี๋ยวก็จะเข้าถึงสิ่งที่มีอยู่ในตัวซึ่งไม่ได้ไปปรุงแต่งเลยมีมาก่อนการมันเกิดขึ้นของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซะอีกเมื่อท่านมันเกิดขึ้นท่านก็ไปค้นพบพบแล้วก็เอามาเปิดเผยเอามาชี้แจงเอามาสั่งสอน ว่าเป็นอย่างนี้อยู่ภายในเพราะฉะนั้นพอเข้ากลางปฐมมรรคได้จะเจอแต่ของจริงทั้งนั้นแหละสิ่งที่อยู่นอกปฐมมรรคน่นะยังเป็นของเทียมยังไม่ใช่ของแท้ของกรรมลอของเทียมเพราะเป็นของเทียมเนี่ยท่านจึงไม่ให้ไปติดไปยึดติด ไปยึดมั่นถือมั่นให้ปลดให้ปล่อยให้วางซะเพราะถ้าหากว่าไปติดตรงนั้นแล้วแล้วก็มันก็จะหมดเวลาของชีวิตไปแล้วก็จะไม่เจอในสิ่งที่ต้องการกานถึงว่าอย่าไปติดสิ่งนั้นคือสิ่งที่ระอาศัยเกี่ยวข้องกันชั่วคราว ตอนที่เป็นมนุษย์อยู่เท่านั้นแหละจะเป็นคนจะเป็นสิ่งของจะเป็นสัตว์จะเป็นอะไรกัแล้วแต่เกี่ยวข้องผัวพันธ์กันเฉพาะตอนเป็นมนุษย์ตายแล้วก็แล้วกันไปแยกย้ายกระจายกระจายกันไปถ้าเราไปติดมันก็หมดเวลาของชีวิตแล้วสิ่งทั้งหมดเหล่านั้น ที่อยู่นอกปฐมมรรคล้วนอยู่ในกฎเหล็กของไตรลักษณ์คือเป็นสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงนะมันไม่คงที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยถ้าเป็นคนก็ตั้งแต่ทารกมาเป็นเด็กมาเป็นวัยรุ่นเป็นหนุ่มเป็นสาววัยกลางคนชราแล้วก็ตายมันเปลี่ยนกันมาเรื่อย จากสดใสมาเสื่อมโทรมมาสุดโทมกันไปเพราะฉะนั้นเนี่ยมาให้ไปติดสิ่งของกัเหมือนกันเนะ่ยมันเดินทางไปสู่จุดสลายทั้งนั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็เสื่อมสลายไปแไปลงไปอยู่ในถังขยะทั้งนั้นแหละแล้วเดี๋ยวก็ลงไปอยู่ในดินแล้วก็แยกแยกกันไปจะเป็นเสื้อผ้า ลาบ้านจองในที่สุดก็ไปสู่จุดสลายทั้งนั้นมันไม่คงที่ไอ้ไม่คงที่นี่แหละขืนไปยึดมั่นถือมั่นแล้วมันจะทุกข์ทุกข์กายทุกใจเพราะว่ามันไม่ใจของแท้นะ่ะมันเป็นอนัตตานะ่ะมันของเทียมมันยังไม่ใช่ของจริง นี่ของที่อยู่นอกปฐมมรรคเป็นอย่างนี้นะลูกนะพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะนึงสอนว่าอย่าไปยึดมัน่นถือมัน่นเอามันพอดีพอดีเนะี่ยจะเกี่ยวข้องจะพัวพันอะไรเอาพอดีแค่เป็นเครื่องอาศัยแค่นั้นนั้นจะเป็นทรัพย์สินเงินทองแล้วก็ชั่วคราวเพราะฉะนั้นใช้มันให้เป็นอย่าตกไปเป็นทาสของมัน สิ่งที่จริงแท้อยู่ในกลางปฐมมมมัคนี่แหละอยู่ในตัวของเราไม่ได้อยู่นอกตัวเลยอยู่ตรงฐานที่เจ็ดขอหยุดนิ่งถูกส่วนเดี๋ยวก็เข้าถึงเข้าถึงปฐมมัคหยุดกลางปฐมมัคดีวก็เข้าไปถึงทำที่ละเอียดที่ปราณีตยิงขึ้นหยุดถัดัดไปจะใหญ่โตขึ้นไปเรื่อยๆ ันเป็นหยุดที่ยิ่งใหญ่ที่นิ่งแน่นไปเรื่อยยิ่งกว้างขวางยิ่งขยายยิ่งขยายยิ่งโตใหญ่มันจะโตใหญ่ทีเดียวในสิ่งที่เราเห็นนั่นแหะยิ่งหยุดยิ่งนิ่งก็ยิ่งโตใหญ่ขยายไปเรื่อยๆนี่แปลกอัศจรรย์ทีเดียว ถ้าไม่หยุดมันจะคับแคบมันจะอึดอัดจะแคบแคบจะถ้าหยุดได้แล้วขยายหยุดสองขยายมากกว่าหยุดที่หนึ่งหยุดสามหยุดสี่หยุดร้อยพันหมื่นแสนล้านยิ่งขยายโตใหญ่หนักยิ่งขึ้นขยายไปถึงไหนก็เห็นไปถึงนั่นเห็นถึงไหนก็รู้ถึงนั่น มีสิ่งที่จะต้องเรียนรู้นี่อีกเยอะที่เกิดจากใจหยุดนิ่งความรู้ที่เกิดจากใจหยุดนิ่งนะเป็นความรู้ที่แท้จริงเป็นของจริงจิงดีเดียวแหละยิ่งรู้ใจก็ยิ่งบริสุทธิ์ยิ่งรู้ยิ่งมีความสุขยิ่งมีพลังใจในการสร้างความดียิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะ หยุดกรนิ่งนีสำคัญนะลูกนะสำคัญมากๆทีเดียวแหละเนี่ยเดี๋ยวก็จะเข้าหเห็นกายในกายกายมนุษย์ทิศพรหมรูกพรหมกายธรรมกอตภูโสดาสีตะคารนะคารหัสหยุดต่อไปก็เดี๋ยวก็จะเห็นกายธรรมในกายธรรมโตขึ้นไปเอยๆโตขึ้นไปเอยๆเลยขยายไปเลยเลย ใจก็ยังมีอนุภาพมีความเป็นใหญ่อยู่ในตัวพึ่งตัวเองได้แต่พอหยุดนิ่งเราจะยิ่งพึ่งตัวเองได้จะรู้เลยว่าอะไรคือที่พึ่งและอะไรไม่ใช่ที่พึ่งถ้าหยุดนิ่งได้นะลูกนะหยุดนิ่งได้รู้เลยสิ่งไหนคือที่พึ่งสิ่งไหนไม่ใช่ที่พึ่ง สิ่งไหนที่ควรระลึกถึงสิ่งไหนไม่ใช่สิ่งที่ควรละลึกถึงหยุดนิ่งได้แล้ะถึงจะเข้าใจแต่ไม่หยุดไม่นิ่งแล้วก็มันจะคอยขวันจะเข้าใจผิดสิ่งที่ไม่ใช่ที่พึ่งก็จะเข้าใจว่าเป็นที่พึ่งสิ่งที่ไม่ควรระลึกถึงนก็ไปคิดถึงทั้งวันทั้งคืนเลยจะกินจะนอนก็นลกถึงกันตลอดนละ นั่นเพราะไม่ได้หยุดไม่ได้นิ่งแต่ถ้าหากหยุดนิ่งรู้เลยเรา่าเห็นความแตกต่างความแตกต่างที่เราเคยเห็นเราเคยรู้เราเคยเข้าใจนะคับสิ่งใหม่ๆที่เกิดจากหยุดกับนิ่งเนี่ยมันมีข้อแตกต่างกันเหมือนฟ้ากระดินอย่างนั้นแหละ แต่ถึงตอนนั้นใจก็รู้ว่าควรจะเลือกอะไรยิร่งเมื่อถึงกายธรรมเราจะพบว่าพระธรรมกายนี่แหละเป็นที่พึ่งที่ระลึกอันสูงสุดของเราเป็นพระเจ้าภายในที่สัมผัสได้ให้คุณอย่างเดียวไม่ให้โทษเลยมีที่คุณอย่างเดียว ไม่มีให้โทษไม่มีให้ร้ายเนะี่ยระธรรมกายไม่มีอคติเพราะฉะนั้นเมื่อเข้าไปถึงแล้วเราจะรู้โดยตัวของเราเองนี่แหละเพ่งตัวเองได้อยู่คนเดียวก็ไม่เหงาไม่เศร้าไม่ซึมเซ็งไม่เครียดไม่เบือ่อไม่กลุ้มจะแต่เข้าถึงน้รมกายได้เนะี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ย เราจะต้องมีความรักที่จะเข้าถึงอย่างแรงกล้าอย่างหลงไหลทีเดียวเพราะว่าท่านจะเป็นที่พึ่งกับเราอย่างแท้จริงถ้าเรามีที่พึ่งที่แท้จริงได้เดี๋ยวเราก็เป็นที่พึ่งกับใครๆก็ได้ทั้งนั้นแหละ ใครเข้ามาใกล้เราเนี่ยเราก็เป็นที่พึ่งให้กับเขาได้หยุดกันนิ่งนี่ยทำให้เกิดปัญญาซึ่งจะแก้ไขปัญหาทั้งหลายได้เพราะฉะนั้นใครมีปัญหาเนี่ยหลวงพ่อถึงแนะนำให้หยุดกันนิ่งไยดูตัวอย่างพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อท่านประจนมานมาเห็นนั่นทำอย่างอื่นเลยเ หยุดกันนิ่งอย่างเดียวและขรลลึกนึกถึงบุญบรมีความดีที่ได้กระทำเอาไว้นับพบนับชาติไม่ทวนพอานึกถึงบุญนึกถึงบรมีความดีที่ทำเอาไว้ใจมันก็ปลืม้มมีปิติมีความเบิกบานความเบิกบานนี่นค่คจัดความวั่นไวหวให้หมดสิ้นไป ถ้จัดความฟุง้งจิตมันก็มันคงนะแ,นแน่วแน่ปัญญาก็เกิดขึ้นบุญก็ขยายพลึบหอ,อมล้อมตัวเลยพยามาณก็แพ้ภัยไปทำอะไรไม่ได้หยุดคนิ่งอย่างเดียวนั่นคือต้นแบบของการแก้ปัญหาทั้งหลายนั่นแหละ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็อย่างนั้นหยุดการนิ่งนี่แหละไม่สู้ไม่หนีทำความดีเลยไปได้หยุดการนิ่งอย่างนี้ไม่จะสิ่งที่เป็นปัญหาก็าจะล่มสลายไปเหลือแต่ความสว่างสวัยเมื่อมีคนเข้าใจผิดได้ คนเข้าใจถูกก็มีอยู่แล้วความเข้าใจผิดมันไม่จรลังหรอกวันนีเข้าใจผิดพรุ่งนี้เข้าใจถูกได้หยุดนิ่งนี่จริงสำคัญมากนะลูกนะต้องฝึกต้องทำให้มันได้ให้มันมีให้มันเป็นขึ้นมาทีเดียวพึ่งได้ตลอดการไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในสถานการณ์ใด แม้ตอนที่จะต้องเจอมัจจุมาล์นะมัจจุราชจะมองไม่เห็นเพราะถึงตอนนั้นน่ะเราตายก่อนตายถอดกายไปแล้วตายก่อนตายได้ดังนั้นให้ตั้งใจฝึกให้หยุดนิ่งให้เขาถึงพัะธรรมกายกันให้ได้นะลูกนะ คืนนี้ก็เช่นเคยใครเหนื่อยใครง่วงใครเพลียใครตั้งใจมากนั่งแล้วมันตึงก็ปล่อยให้หลับลงไปในสมาธิในกลางกายเมื่อยก็ขยับฟุ้งก็ลืมตาแล้วก็เริ่มตนว่ากันใหม่ให้ลูกทุกคนสมหวังดังใจ ในการกล่าวถึงพระรันาตนตรัยในตัวคืนนี้ทุกๆคนนะลูกนะต่างคนต่างนั่งไปเงียบๆนะจ๊ะ